อีสมศรีไปถึงไปบ้านแม่เฒ่ากลับมามาถึงต่างคนต่างหิวข้าวสามีก็หิวข้าวอันอยากกินให้สามีก่อน หุงข้าวแล้วก็ ผัดเนื้อ อันนี้สมศรีก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปเจ้า อยากกินให้สามีก่อนก่อนที่จะตัวเองจะได้ไปกิน <laughs> ให้ลูกกับสามีกินก่อน นี่แหละชีวิตแม่บ้าน ใส่เนื้อลงไปผัด สูตรไผสูตรมันยังสมศรีหวานแล้วเด้อ <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่ ชูรส น้ำตาล ใส่ลงไปเลยเจ้าแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว บางคนก็จะใส่น้ำมันหอยนะบ้านสมศรีไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะเจ้า มีอยู่เตี่ยหนึ่งใส่น้ำมันหอยกูสามีมันกินก็เลยไม่ได้ซื้อมาเต่าบนนี่เดี๋ยวจะลองซื้อมาใส่ก่อน <laughs> เมื่อละหลายปีละเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่ง ใส่แป้งข้าวโพดเจ้าถ้าไผมีก็ใส่แป้งแป้งมันก็ได้เนาะสมศรีใส่แป้งข้าวโพดใส่พริกไทยดำถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมอันนี้มีต้นหอม ไปบ้านแม่เฒ่ามาในตู้เย็นกับ มีต้นหอมเนาะผมได้แวะซื้อที่ไหน ใส่พริกไปเม็ดหนึ่ง พริกเม็ดหนึ่งก็เผ็ดมากเลย ใส่น้ำแบบน้อยเสร็จแล้วเจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยอาหารของสามีตักเข้าไปเหี่ยถ้วยซบ อยากกินให้สามีแล้วก็จะไปอยากกินให้ตัวเก่าอันวันนี้จะมาแก้มหนุนนะเจ้าหนุนกระป๋องนี้ร้อยห้าสิบบาทมันขึ้นราคาละ อันนี้เอาไส้มันออกพอไส้กับเนื้อมันเต่ากันเลย สมศรีก็จะแกงใส่จีนหมูนะเจ้าอันนี้จีนหมูกับน้ำมันกับ พริกแกงผัดรวมกัน น้ำพริกแกงก็ใส่ข่ากับกระเทียมกับหอม บ้านสมศรีใส่ข่าเนาะผัดผัดผัดคั่วจีนให้มันหอมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปเจ้า ใส่มะเขือเทศลงไป ขนุนมันต้มมาแล้วเนาะมันเปื่อยแล้วล่ะขนุนนะ เราก็จะใส่ไปพร้อมกันเลย สูตรไผสูตรมันอย่างสมศรีว่านะเนาะใส่ชูรสใส่รสดีแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเราไม่มีปลาร้าเป็นตัวนะคะที่เนี่ยเราก็ใส่น้ำหาวเจ้า แล้วก็ใส่งุ้นเส้นบ้านสมศรีไปใส่งุ้นเส้นเนาะ สูตรไฟสูตรมันอย่างสมศรีว่าเลยเนาะ จิ้มแล้วโอเค เสร็จเรียบร้อยใส่หอมป้อมหอมป้อมหรือว่าผักชีนี่แหละเจ้าคนไทยกับผักชีเนาะเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละ แอมหนุน เสร็จละจะได้มีผักแคกับผักละเนาะ พี่สมศรี กินข้าวเจ้า แกงขนุนแกงขนุน บ้านสมศรีใส่วุ้นเส้นด้วยนะมา มากินข้าวด้วยกันข้าวเจ้านั่นนะ <coughs> เที่ยงไปละ ไปบ้านแม่เท่ามา เหมาะ ฮั่น บ้านสมศรีใส่วุ้นเส้น ถ้าใส่ไปแห้งก็จะลำ มือไปแห้งหมดละ หิวข้าวละหมู ฮ้อน บ้านไปใส่วุ้นเส้นของใส่วุ้นเส้นลำน่ะลองคนน่ะ ข้าวก็ห้องแกงก็ฮ้อน เอาหมูอ่ะ เกิดใหม่แล้วเกิดมันจะกินข้าวดีๆลำๆสักกำเลย เอาไป ข้ามเข้ามา หิวข้าว ว่าจะแยกกินให้สามีแล้ว มาถึงบ้านก็ซักผ้าสปาสเปด กินข้าวแล้วจะไปอาบน้ำให้หมาอยู่ อาบน้ำให้หมาเสร็จแล้วก็จะไล่สดให้มันอยู่ <laughs> มีกระการไอ้สมศรี จะจิ้นหมูเอา มีกระดูกหมู มัก แล้วก็ลูก อ่า มัก ล่ำขนาด เดี๋ยวปะกันสองทุ่มนะคะ ไลฟ์สด ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ